วันนี้เรามาทำอาหารให้ลูกน้อยด้วยเครื่องปั่นนึ่ง Fico กันค่ะ ทำง่ายและช่วยประหยัดเวลาให้คุณแม่ด้วยค่ะ มาดูวิธีทำกันเลย ฟักทอง 1 ถ้วย มันฝรั่ง 1 หัว แครอท 1 หัว ไข่ไก่ 1 ฟอง นมแม่ 50 ml เริ่มจากการหั่นแครอท มันฝรั่ง และฟักทองเป็นชิ้นขนาดพอดีค่ะ แล้วมาเตรียมเครื่องปั่นนึ่งกันค่ะ อันดับแรกเราต้องดูน้ำในโถก่อนว่ามีไหม ถ้าไม่มีน้ำให้เติมน้ำลงไปในปริมาณพอดีที่เขาระบุไว้ข้างๆโถนะคะ เติมน้ำเสร็จก็ปิดฝาให้หันลูกศรไปตรงกับรูปแม่กุญแจที่เป็นรูปล็อกค่ะ แล้วนำฟักทองที่เราหั่นไว้นะคะ มาใส่ตะแกรง ตะแกรงจะมีทั้งหมด 3 อันค่ะ อันใหญ่จะมีหูจับ ส่วนอันเล็ก 2 อันต้องเอามาประกอบเองค่ะ แค่เอาแผงตะแกรงมาใส่ในล็อก แล้วหมุนไปทางไหนก็ได้เพื่อให้มันขัดกันนะคะ มันจะได้ไม่หลุดออก แล้วเติมน้ำลงในโถปั่นเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ประกอบโดยการเอาโถนึ่งอันที่สูงสุดใส่ลงไปก่อน แล้วก็เอาขนาดกลางและอันเล็กสุดไว้ข้างบนค่ะ ฝาปิดโถนึ่งจะซ่อนอยู่ใต้ฝาเครื่องปั่นนะคะ ดึงออกมาปิดโถนึ่งก็เรียบร้อยค่ะ นำมาวางบนเครื่องปั่นได้เลยค่ะ โดยหมุนให้ตัวล็อกมีเสียงดังแกรกนะคะ แล้วกดปุ่มเปิดเครื่อง กดปุ่มนึ่ง และกดปุ่มทำงานค่ะ ส่วนปุ่มบวกลบจะเป็นการเพิ่มลดเวลาทำงานของเครื่องนึ่งค่ะ ฟักทองและมันฝรั่งจะใช้เวลานึ่ง 20-25 นาทีค่ะ ใกล้จะครบกำหนดเวลาทำงานแล้วนะคะ มันจะมีเสียงเตือนดังตืดค่ะ ก็กดปุ่มปิดได้เลย เรามาดูกันค่ะว่าของที่เรานึ่งจะสุกจะนุ่มขนาดไหนนะคะ ดูไข่ไก่สุกจนเปลือกแตกเลยนะคะ เนื้อฟักทองนิ่มมาก ทุกอย่างสุกหมดแล้วก็นุ่มมากด้วยค่ะ ทีนี้ก็เอาของทุกอย่างออกมาเพื่อที่จะเตรียมในการปั่นกันค่ะ เอาโถปั่นมาวางบนเครื่องปั่นและใส่ของนึ่งทุกอย่างลงไป ส่วนไข่เราจะผ่าเอาแต่ไข่แดงนะคะ ใส่นมแม่ตามลงไปจะใส่แค่ไหนก็ได้ แล้วแต่อยากให้มันข้นหรือมันเหลวเลยค่ะ ปิดฝาโถนึ่งให้ลงล็อกค่ะ มีเสียงดังแกรกก็กดปุ่มปั่นได้เลยค่ะ ใช้เวลาไม่นานก็ปั่นเสร็จแล้วก็ละเอียดมากค่ะ นี่ดูเนื้อฟักทองนะคะ ทุกอย่างละเอียดเข้ากันหมด การทำอาหารให้ลูกแต่ละครั้งเราสามารถทำได้ในปริมาณเยอะๆเลยค่ะ แล้วหากล่องถนอมอาหารมาใส่ไว้ในช่องฟรีซถึงเวลาจะใช้เราก็แค่เอาออกมาละลายกับน้ำร้อนหรือเข้าไมโครเวฟก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าทำง่ายมากแล้วก็สะดวกและประหยัดเวลาให้คุณแม่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง KATI FIT MOM ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูเด็ดๆเพื่อคุณแม่และคุณลูกค่ะ
เสร็จแล้วค่ะเมนูสำหรับลูกน้อยนะคะทำง่ายๆนะคะแล้วก็ใช้เวลาได้ไม่นานเหมาะมากค่ะสำหรับคุณแม่มือใหม่ค่ะ